สวัสดีจ้าทุกคน สบายดีเด้อทุกคน วันนี้หนูเพิ่งไปตลาดมา ได้เนื้อเสือร้องไห้มาค่ะทุกคน ตอนนี้ก็จะมาหั่น มาหั่นแล้วก็จะมาหมักไว้ปิ้งค่ะ ปิ้งในหม้ออบแอร์ฟราย หม้ออบไร้น้ำมัน ประมาณนี้เลย ได้ก้อนใหญ่พอสมควรจ้า <laughs> นี่หนูก็หั่นไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ได้เยอะเหมือนกัน ก้อนใหญ่ๆ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ซื้อมะละกอ ได้มะละกอมาลูกหนึ่ง แล้วก็อะไรนะคะ นี่ หูหมู นี่ก็เนื้อไว้ปิ้งเบอร์เกอร์ ไว้ย่างเบอร์เกอร์ให้ลูก นี่ก็อีกแพ็คหนึ่ง นี่ก็ไก่ค่ะทุกคน ขาไก่ ข้างล่างนั่นก็ขาหมู โดยลูกสาวเรียก ลูกสาวหนูเรียกแดดดี้ <laughs> เรียกทุกคนว่าแดดดี้หมด แล้วก็ทุกอย่างก็ประมาณนี้เลยค่ะ ได้มาเยอะพอสมควรจ้า นี่ ก็จะหั่นแล้วก็จะหมักเก็บไว้เข้าตู้เย็น นี่ค่ะ เวลาเราทำอาหารจะกินก็ง่ายดี แค่เอาออกมาไว้ให้ละลายน้ำแข็ง แล้วก็แค่ทำกินเลยจ้า นี่ก็ผักแคล นี่ก็ผักชี หรือว่าผักหอมป้อมนะทุกคน ผักหอมป้อมຫັ້นแหละเนาะทุกคน ผักใหญ่ๆ เด้อค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้จะมาให้เบิ่ง หอมพร้อม หอมๆ ใส่ป่นใส่แจ่ว ใส่ลาบใส่ก้อย หอมแฮง แล้วก็ต้นหอมมามัดหนึ่ง แตงกวา เซเลอรี่ที่เป็นก้าน ล้างกินกับอะไรก็ได้ นี่ก็คือบรอกโคลี แล้วก็ผลไม้ก็สตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ให้ลูกสาว นี่ทุกคน น่ากินไหมจ๊ะ เนี่ย บลูเบอรี่นี่คืออร่อยมากค่ะทุกคน ลูกใหญ่ๆ เด้ ลูกโตๆ นี่เพิ่นก็จะลูกใหญ่เติบอยู่เด้ โอ้โห เห็นบ่ มันก็อยากมัวเนาะทุกคน บ่อยากชัด โอ้ เบิ่งทางนี้ นี่ ลูกประมาณนี้เลย แล้วก็ได้ส้มมาถุงหนึ่ง ลูกสาวเพิ่นอยู่หั่น <laughs> ได้โดนัทมาให้ลูกแพ็คหนึ่ง นี่ก็ได้บักเกี้ยงแล้วค่ะทุกคน ส้ม แล้วก็อะโวคาโด ประมาณนี้เลยจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยบัดปิ้งสุกเนาะค่ะทุกคน มากินนำกันเด้อทุกคน นี่เสือฮ้องไห้ปิ้งแล้วใหม่ๆ ฮ้อนๆ มาเด้อทุกคน กำลังควันออกห่วยๆ แซ่บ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 เด้นี่ จ้ำกับแจ่วเพี้ย ขมๆ แจ่วบี สลัดแจ่วบี นี่ ນີ້ ນີ້ເລີຍ ແຈ່ວ ເຂົ້າຂົ້ວເທໃສ່ເພີ່ມອີກ ແລ້ວກະກິນແຊບປານຫຍັງພຸ້ນແຫຼະນີ້ ເຂົ້າກັນດີປານຫຍັງ ຂົມອຳລຳ. ມາເດີທຸກຄົນ ແຊບໆເດີ ປີ້ງເສືອຮ້ອງໄຫ້ ແຊບໆ. ມາເດີ ແຊບໆເດີທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍມີແຈ່ວເພຍຂົມໆ ແຈ່ວບີ ເພຍໃສ່ບີ ປະມານນີ້ເລີຍ. ກິນກັບຜັກຫຼາຍໆ ຜັກຂ້ອຍຫາກໍຊື້ມາໃໝ່ ແລ້ວກໍລ້າງ ມີໝາກແຕງ ມີອັນຜັກເຊເລີຣີເປັນກ້ານ ແລ້ວກໍຫອມປ້ອມກັບຕົ້ນຫອມ ທຸກຄົນມາເດີ. ແລ້ວກໍຜັກແຄວ ປະມານນີ້ເລີຍ. ນີ້ ພໍ່ກິນແລ້ວລະຫວ່າງກີ້ນີ້ ເພິ່ນໄປລ້າງຖ້ວຍ ປະມານນີ້ເລີຍ.
ຫຍ້ຳຍັງຫຍ້ຳຢູ່.
ມາເດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຕອນກິນລະ ມາກິນນຳຂ້ອຍເດີ. ປີ້ງແລ້ວແລ້ວ ຕຸ້ຍກັບແຈ່ວ ນີ້ ແລ້ວກໍມາຫໍ່ໃສ່ຜັກກໍໄດ້ ຫຼືວ່າເອົາຫໍ່ໃສ່ຜັກ ແລ້ວກໍໄປຈ້ຳແຈ່ວ. ຂ້ອຍມັກກິນແນວນີ້ ມັນແຊບ. ນີ້ ຜັກກໍຊອຍຍ່ອຍ ເພາະເຮົາກິນຊີ້ນ ຊີ້ນມັນຈະຍ່ອຍຍາກແມ່ນບໍ່ລະ ເຮົາກໍກິນຜັກໃສ່ຫຼາຍໆ. ແຊບ. ອີ່ພໍ່ເຮັດແຈ່ວແຊບ. ມາເດີທຸກຄົນ.
ຍັງມີບໍ່? ຍັງມີ ກິນອີ່ມແລ້ວມັນນັ່ງເມື່ອຍໆຢູ່. ໂທລະສັບກໍບໍ່ຫຼິ້ນ ຫຼິ້ນເບິ່ງກາຕູນເສີຍ.
<laughs>
What? What is that? Kitty. Wow.
ມັກໃສ່ພິກໄທຫຼາຍໆ. ແຊບໆ ທຸກຄົນມາເດີ ແຊບອີ່ຫຼີເດ້ ແມ່ນຕັງເວົ້າ. ຕອນໃຫຍ່ໆເລີຍ. ນີ້ ມາເດີ.
ແນ່ ຂອງໄອເຟວຈະມາຫຍັງ? ໂອເຄ ໄອເຟວ ໄອເຟວ ໄອເຟວອີກຈຸດ
ມື້ອື່ນໄດ້ພາລູກສາວໄປຫາໝໍ ໝໍນັດ. ນ້ຳມັນໝາກພ້າວມັນ. ເພິ່ນຕ້ອງຖືກສັກຢາແຫຼະ ສອງຄົນອ້າຍນ້ອງເພິ່ນ. ນ້ຳມັນໝາກພ້າວມັນຫຍ້ຳກຸດໆໆ ແຊບ. ເອົາປີ້ງໃໝ່ໆ ຮ້ອນໆ ຍັງແຊບ. ອັນນີ້ຄືຄາລູກ ເຂົາເລີຍບໍ່ໄດ້ກິນຕອນນັ້ນ. ອີ່ພໍ່ກິນກ່ອນແລ້ວມາກິນນຳຫຼັງ. ເອີ ກໍຍັງແຊບ. ໂອເຄເດີທຸກຄົນ ວິດີໂອນີ້ກໍຊິສ່ຳນີ້ເດີ ພໍ້ກັນໃໝ່ວິດີໂອໜ້າ. ຂອບໃຈສຳລັບທຸກໆຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມວິດີໂອຫຼາຍໆເດີ. ຂອບຄຸນຄ່ະທຸກຄົນ. ພົບກັນໃໝ່ວິດີໂອໜ້າຈ້າ. ບາຍບາຍ ໄປກ່ອນແລ້ວ.